สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ 1000VA นะครับ เจ้าของเครื่องแจ้งข้อมูลว่า อาการ error ไม่ run นะครับ มีกลิ่นไหม้ออกมาจากข้างใน ลองแกะเช็คดูกันนะครับว่ามันไหม้มันเสียหายตรงไหนนะครับ นะครับเรามาดูกันว่ามันเสียหายในส่วนไหนบ้างนะครับ ก็ ฟิวตัวฟิวขาดนะครับ ฝั่ง AC ช็อตนะครับก็คือ MOSFET AC ช็อตนะครับเพราะว่ามันมีมดเข้าไปที่ขามันเห็นไหมครับ นะครับมีแต่มดทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็เลยทำให้ MOSFET ฝั่ง AC เนี่ยช็อตผมไม่มั่นใจว่าชุดไดโอดช็อตด้วยหรือเปล่าเพราะว่าไดโอดก็มีมดนะครับ ครับอันนี้คือความเสียหายในส่วนแรกนะฮะก็คือ MOSFET เนี่ยช็อตแน่นอนแต่ว่าไม่รู้ว่าช็อตกี่ตัวเดี๋ยวต้อง ถอดบอร์ดออกมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนที่2นะครับ ก็คือภาคไฟเลี้ยงเสียหายนะครับ ชุดไฟเลี้ยง12โวลต์นะฮะ นี่นะครับ IC 78M12 นะครับไหม้ แล้วก็ผมไม่มั่นใจว่า ชุดไฟเลี้ยง 5 โวลต์จะพังด้วยไหมนะครับ อันนี้ส่วนที่2นะครับส่วนที่3นะครับ ชุดไฟเลี้ยง 24 โวลต์น่าจะเสียหายด้วยนะครับเพราะว่า capacitor แตก เห็นไหมฮะ นะครับ capacitor ไฟเลี้ยงชุด อันนี้ตัวนี้รู้สึกจะรับไฟ24 โวลต์นะครับ มันแตกออกแสดงว่าไฟเกินนะครับก็ ไม่มั่นใจว่า ไฟแผงจะเกินด้วยหรือเปล่าหรือว่า ทรานซิสเตอร์ไฟเลี้ยงเนี่ยมันช็อตแน่นอนนะครับก็คือตัวนี้ กับไดโอด ซีเนอร์ไดโอด24 โวลต์นะครับทำให้ไฟเกิน นะครับก็เลยทำให้ 7812 ไหม้นะครับแต่ในส่วนของฝั่ง AC ที่ช็อตไม่เกี่ยวกับฝั่งนี้นะครับอันนี้คนละส่วนกันอันนี้จะเป็นฝั่ง DC นะครับ ฝั่ง DC ฝั่ง AC ที่เสียเพราะมดนะครับ มดเข้าไปช็อต เดี๋ยวผมจะจัดการรื้อตัวบอร์ดออกมาแล้วลองเช็คดูว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับมันมีเหมือนคราบ ความชื้นหรือน้ำหรืออะไรสักอย่างด้วยหนึ่งละนะฮะตรง capacitor ตัวนี้นะครับตรงขามัน โอเคนะครับเดี๋ยวผม ถอดตัวบอร์ดออกมาเช็คดู แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรเสียบ้างนะครับ ครับก็มาดูในส่วนที่มันเสียหายกันนะครับ นี่อุปกรณ์ตัวที่เสียนะครับที่ถอดออกมานะครับก็จะมีในส่วน ของทรานซิสเตอร์ไฟเลี้ยงนะครับ ก็คือทรานซิสเตอร์ตัวนี้ นะครับแล้วก็ซีเนอร์ไดโอด นะครับ capacitor นะครับแล้วก็ IC ไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะฮะ 78M12 นะครับ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม 2 ตัว นะครับ แล้วก็ทางฝั่ง AC MOSFET 1 ตัว นะครับแล้วก็พัดลม 2 ตัว เสียหมดเลยนะฮะมันฝืดนะครับไม่แทบจะไม่หมุน ก็คือมันเสียนั่นแหละเพราะว่าภาคไฟเลี้ยงมันช็อตทำให้ไฟเกินทำให้พัดลมพังด้วยเพราะว่า ไอตัวทรานซิสเตอร์คุมพัดลมเนี่ยมันช็อตด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมด ที่เสียนะครับ ใส่เข้าไป แล้ว ลองดูว่าจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่า ในส่วนของพัดลมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องแจ้ง ลูกค้าไว้ในคลิปนี้เลยนะฮะว่า ผมไม่มีเปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้สแปร์พัดลมมา ไม่ได้ซื้อพัดลมมาไว้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับลูกค้าต้องไปเปลี่ยนเอง นะครับ คือตัวกริดแดงมันเปลี่ยนไม่ยากนะฮะเพราะว่าพัดลมพวกนี้ มันจะมี ขนาด ที่ พอดีนะครับเราซื้อมาก็ถอดน็อต เปลี่ยนได้เลยมันจะมีช็อกเก็ตมาเรียบร้อยนะครับ ก็ในส่วนของฝาครอบเนี่ยเราถอดน็อต4ตัวถอดฝาตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ถอดเปลี่ยนพัดลมแล้วเสียบ สายพัดลมกลับคืนไปที่ช็อกเก็ตตัวนี้มันก็จะใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งลิงก์ของพัดลมนะครับ แต่ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยนอะไหล่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยนะครับผมจะเช็คตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์ก่อนว่ามันเสียด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเช็คกันดูก่อน คือผมจะจ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับเข้าไปที่ตัว IC 7805 นะครับตัวนี้ 78M05 ภาคไฟเลี้ยง 5 โวลต์ตัวนี้นะครับเพื่อดูว่า ตัว MCU เนี่ย มันยังทำงานหรือเปล่าเพราะว่าถ้า MCU เสียเราส่วนอื่นเราซ่อมไปก็เท่ากับเปล่าประโยชน์นะครับมันก็ใช้งานไม่ได้ เพราะว่า MCU เสียเราก็ไม่สามารถซ่อมมันได้นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ 12 โวลต์เข้ามานะฮะเพื่อดูว่า MCU ทำงานหรือเปล่าถ้า MCU ทำงานเนี่ยไฟแดงจะต้องติดกระพริบนะครับ จ่ายไฟ 12 โวลต์นะฮะ นี่นะครับ ก็ตัว MCU หรือ Microcontroller ยังทำงานอยู่นะครับ ก็ในส่วนอื่นเราก็สามารถซ่อมได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าทดสอบแล้ว Microcontroller ไม่ทำงานเนี่ยก็ในส่วนอื่นมันไม่ต้องซ่อมนะครับเพราะว่าซ่อมไปก็ใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยนอะไหล่ทุกตัวที่เสียนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่า จะกลับมารันได้หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ได้เปลี่ยนอุปกรณ์ที่เสีย ทุกตัวแล้วนะครับอุปกรณ์ที่เสียคือ ในชุดนี้นะฮะที่ถอดออกมานะครับ ก็จะมี ทรานซิสเตอร์ภาคจ่ายไฟ 24 โวลต์นะครับซีเนอร์ไดโอด นะครับ capacitor นะครับ IC 78M12 นะครับแล้วก็ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม2ตัวนะครับ แล้วก็ MOSFET ทางฝั่ง AC แล้วก็ฟิวส์นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนหมดทุกตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยว เราจะ เช็ค ภาคจ่ายไฟกันก่อนนะครับ ทางฝั่ง DC เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ 42 โวลต์เข้าวงจรนะครับ เพื่อวัดแรงดันในส่วนของ ภาคไฟเลี้ยง DC ก่อนว่า ทั้ง 3 ชุดเนี่ยปกติหรือเปล่านะครับ ก็จะมีชุด 24 โวลต์นะครับ 12 โวลต์แล้วก็ 5 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจ่ายไฟเข้ามา ที่วงจรเลยนะฮะ 42 โวลต์นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ มันต้องเปิดสวิตช์นะครับ ถ้าไม่เปิดสวิตช์ไฟจะไม่เข้าวงจรนะฮะ นะครับ พอเปิดสวิตช์ปั๊บนะครับ ไฟ stop สีแดงกระพริบนะฮะ ตอนนี้มีไฟเข้าวงจรแล้วนะครับ เราก็วัดดูนะฮะที่ขา 1 ของ IC 78M12 ตัวนี้นะครับ ที่มันไหม้นะฮะ อันนี้คือตัวใหม่ที่เปลี่ยนเข้าไปนะครับ วัดที่ขา 1อาจจะปรับมิเตอร์กัน นะครับ ที่ขา 1 จะต้องมีไฟ ประมาณ 24 โวลต์นะฮะ ไม่เกิน 24 โวลต์นะครับ อยู่ราวๆนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ วัด ไฟได้ที่ 22.8 โวลต์นะครับ หรือราวๆ 23 โวลต์ นะครับ แล้วก็มาวัดขา ที่ 3 ของ IC 7812 นะครับ ก็จะต้องมีไฟ 12 โวลต์นะครับ ครับวัดได้ที่ 12.06 นะครับ มาวัดที่ขา 3 ของ IC 78M05 นะครับ จะต้องมีไฟ 5 โวลต์นะครับ 5.06 นะครับ ก็โอเคนะฮะ ภาคจ่ายไฟ ทางฝั่ง DC ปกติแล้วทั้ง 3 ชุดนะครับ เมื่อปกติแล้วเดี๋ยวตัดไฟ DC ออกไปก่อนนะครับ ต่อไปเช็คทางฝั่ง AC นะครับ เพราะว่า AC ก็เสียนะครับเราเปลี่ยน MOSFET นะฮะ ก็จะลองจ่าย AC เข้าดูก่อนว่าทางฝั่งนี้ยังมีอะไรช็อตหรือเปล่านะครับ โดยการจ่ายผ่านหลอดไฟหลอดนี้นะครับ จ่ายเข้าไปแล้วนะครับ หลอดไฟไม่ติดนะครับ ก็คือไม่ช็อตแล้ว นะครับ เมื่อไม่ช็อตนะครับ เราก็จะต้องเช็คสัญญาณที่ตัว MOSFET นะครับ ก็จะมี MOSFET AC นะทั้ง 4 ตัวให้เราเช็ค 4 ตัวเลยนะครับ โดยการวัดทีละตัว นะครับ จะวัดจากตัว แรกตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้คือตัวที่ช็อตนะครับ อันนี้คืออะไรที่ตัวใหม่ที่เปลี่ยนเข้าไป ตัวนี้นะฮะคือตัวที่ช็อต นะครับ ตัวแรก วัดเราดูลูกคลื่นสัญญาณนะครับ มันจะต้องเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม สัญญาณพันสี่เหลี่ยมนะครับ ความถี่ที่ 50 เฮิรตซ์นะฮะ โอเค นะครับ เดี๋ยวจ่าย AC เข้านะครับ เราดูรูปคลื่นกัน นี่นะครับผมจ่าย AC เข้ามาแล้วนะฮะ นี่นะครับรูปคลื่นเป็นรูปคลื่นสี่เหลี่ยมนะครับความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak 12.2 นะครับก็สัญญาณปกตินะครับ ก็ off breaker แล้วก็วัดเปลี่ยน ย้ายไปวัดตัวต่อไปนะครับ จุดที่วัดนะครับมีสมาชิกถามอยู่บ่อยๆว่าวัดตรงไหนนะฮะ วัดระหว่างขา 1 กับขา 3 ของ MOSFET นะครับคือเอา scope เนี่ยจับที่ขา 1 กับขา 3 นะครับ โอเคนะฮะ ก็จ่ายไฟ AC เข้านะครับตัวที่ 2 นะครับ MOSFET ตัวที่ 2 เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับความถี่ 50 เฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.2 นะครับปกตินะครับ ไปวัดตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 3 นะครับสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับ โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.7 นะครับปกติครับ ตัวที่ 4 นะครับเราวัดทั้ง 4 ตัวนะฮะ จริงๆแล้วถ้า เราซ่อมโดยที่ไม่ได้ทำคลิปเนี่ยมันก็จะไม่ช้านะครับ อันนี้ ผมยังมีมดอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวปัดมดออกก่อน ยังมีมดอยู่ที่ขานี่นะฮะ ยังผมเป่าลมไปแล้วแต่มันออกไม่หมดนะครับมันติดไอตัวซิลิโคนอยู่ เอาตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 4นะครับเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.7 นะครับ ก็ สัญญาณที่ MOSFET ทางฝั่ง AC ปกติแล้วทั้ง 4 ตัวนะครับ DC ปกติแล้วนะครับก็ จะทดสอบรันนะครับเดี๋ยว limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์นะครับแรงดัน 42 โวลต์ นะครับจ่าย แรงดันเข้าตัวกริดไทนะครับ on breaker เปิดบายพาสนะครับ แล้วก็ ลอง run ดู ว่าจะ run ได้หรือเปล่านะฮะ นะครับตัวกริดไทอินเวอร์เตอร์ เริ่ม run นะครับ ก็ สามารถ run ได้นะครับสามารถ run ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวเสียทั้งหมดนะฮะ นี่นะครับมีการดึงกระแส ทาง DC อยู่ที่ ไม่เกิน 3 แอมป์นะครับเพราะว่าผม limit ไว้แค่ 3 แอมป์นี่นะครับ ดึงแล้วก็ตัดลงไป นะครับแล้วก็ดึงใหม่เพราะว่ามันดึงจนสุดแล้วมันก็จะตัดนะฮะ นี่นะครับ กำลังการผลิตนะครับอยู่ที่ราวๆ100 วัตต์นะครับ นี่นะครับ104 วัตต์นะฮะ แต่ก็มันก็จะตัดการทำงานนะครับเพราะว่า ผม limit กระแสของ power supply ไว้ แค่3 แอมป์เท่านั้นนะครับ ก็โอเคครับตอนนี้กลับมา run ได้แล้วเดี๋ยวผมประกอบ เข้ากับตัวเคสมันตัว body มันเดี๋ยวเรามาทดสอบที่กำลังสูงๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับประกอบเสร็จแล้วครับเดี๋ยว มาทดสอบที่ กำลัง การผลิตสูงๆกันนะครับ เดี๋ยวผม limit กระแสไว้ที่15แอมป์นะฮะ แรงดัน42โวลต์กระแส15แอมป์นะครับ จ่าย AC นะครับ DC จ่ายมาแล้ว ทดลอง เปิดเครื่องนะครับ นี่หน้าจอนะครับ หน้าจอก็แสดงผลปกตินะฮะ อันนี้เริ่มมีการ ผลิตไฟนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับอยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ400วัตต์นะฮะ นะครับ460 490นะฮะ นี่นะครับอยู่ที่ประมาณ480วัตต์นะครับ โอเคนะครับก็สามารถรันได้นะครับ หน้าจอโชว์อยู่ที่2แอมป์ 2.2 แอมป์483วัตต์400โชว์อยู่ที่ประมาณ500วัตต์นะครับ แต่วัตต์จริงๆจะอยู่ที่ประมาณ490กว่าๆนะฮะ ตอนนี้ขึ้นมาที่500วัตต์นะครับ510วัตต์เรา510วัตต์ นะครับดึงกระแส สูงสุดอยู่ที่15แอมป์ตามที่ limit เอาไว้นะครับ ตัวกริดไทก็ ผลิตไฟได้ปกตินะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เสียบพัดลมนะฮะพัดลม2ตัวนี้เสียนะครับ ท่านลูกค้าห้ามเสียบเด็ดขาดนะฮะเพราะว่ามันเสียทั้ง2ตัวเลยต้องซื้อมาเปลี่ยนตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับอันนี้ผมจะไม่เสียบไป แต่ว่าในส่วนของทรานซิสเตอร์คุมพัดลมที่มันเสียผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วก็เอาพัดลมตัวใหม่มาใส่ก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมทดสอบสักพักหนึ่งก็ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรตามมาก็ ปิดงานส่งกลับให้ลูกค้านะครับ กริดไทตัวนี้นะครับ อาการที่เสียก็เสียหลายจุดนะครับ ก็คือ MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อตเพราะมีมดเข้าไปนะครับ มดเข้าไปเกาะที่ตัวขามัน นะครับ ทางฝั่ง DC ภาคจ่ายไฟทางฝั่ง DC ก็เสียนะครับ เป็นเสียชุด ไฟ 24 โวลต์ ผมไม่มั่นใจว่าไฟแผงเกินหรือเปล่านะครับสำหรับกริดไทรุ่นนี้ขนานแผงอย่างเดียวนะฮะห้ามอนุกรมโดยเด็ดขาด นะครับ แล้วก็ ชุดไฟเลี้ยง 12 โวลต์ IC 7812 ไหม้นะครับ ก็ อันนี้สาเหตุผมก็ไม่มันสรุปไม่ได้ครับว่ามันเสียเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าการใช้งานต้องลูกค้าต้อง ลองประเมินเอาว่าเราใช้ยังไงถึงมันเสียแบบนี้หรือว่ามันเสียเองนะครับ มันอาจจะเสียเองก็ได้ หรือว่ามันอาจจะเสียเพราะว่า พัดลมช็อตก็ได้นะครับ พัดลม2ตัวนี้ถ้าตัวใดตัวหนึ่งช็อตทำให้ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อตก็ทำให้ภาคจ่ายไฟเสียได้ มันเสียได้จากหลายสาเหตุนะครับ ตอนนี้ก็ สามารถ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะฮะก็คลิปนี้ผมต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ